แน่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 ขึ้นได้เด้มึงเจ้าเบิ้งมึงเจ้าเบิ้งมึงเจ้าเบิ้ง คนนี่ นี่ย่านแต่มือหลุดเท่านั้นล่ะนั่นนั่นนั่นเก่งคนนี่ แต่น้องพลอยขึ้นบ่ทันได้เด้ แต่น้องเพชรนี่ อืมอืมเจ้าเบิ้ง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 เด้อ เจ้าเบิ้งความพยายามของเขาเด้อ นั่นนั่นนั่น นั่น นี่ยังถือตาลูก นั่นยังถือตา นั่นเจ้าเบิ้ง เจ้าเบิ้ง นั่นเจ้าเบิ้ง นั่นนั่นเจ้าเบิ้งนั่นเจ้าเบิ้งลูกนั่น อ่า น่า ปรบมือก่อนสิโอ้ เก่ง <laughs> เออเก่งคนเนี่ย คนนี้เก่งมากขึ้นได้ให้ว่าเก้าอี้มันข่อยเอาไว้บ่ได้เลยมันขึ้นเอง เก่งแห้ง เก่งคักเก่งแน่ ฉลาดหมดทุกแนวอือหืออือหือขั้นเขียว อืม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 กัดมันบ่อืมว้าตีไปตื่น ตีหว่าซะเถอะ อืม จับไปดีจับไปดีอึดอือหือ อืมมาเอามา คนหนึ่งขึ้นบ่ได้คนหนึ่งขึ้นบ่ได้หุ่นอยู่ลางไม่ อะไรอะไรอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นของแม่ไม่เอา ของแม่ของแม่อย่าเล่นไม่เอาแน่ บอกบอกฟัง บอกฟังอย่างจักแนว เดี๋ยวยายเก็บมือก่อนเหม็นมือ ขึ้นมาได้กับยุหันละเจ้า <laughs> นี่จะห้องให้เขาเอาขึ้นให้ ไหมไหม นั่น <laughs> ขึ้นบ่ได้ <laughs> ขึ้นบ่ได้บ่คือน้องเพชรได้น้องเพชรเก่งเก่งทุกแนว เพิ่นเพิ่นมองหาอย่างบุ เอานี่ไง คือขี้ <laughs> เอาเอาเอาเลยวะ โอ้จ้าจ้าก่อนจ้ายัง อ่าเอาคนหนึ่งจ้าโอ้ข้างล่างกับจ้าวะจ้า อ่ะ อ่า มาตัดเล็บสิ อันนี้อะไรอ่ะ อำเภอซำสูง อันนี้ลูกยังอ่านไม่รู้ โอ้โหเล็บตีนยาวมากเลยลูก <laughs> มีแนวอัดปากกับยูจักน้อยถึงตัว กินป๊อกกี้ ป๊อกกี้คุณยายอันอันบ้านข้างๆกันนะคะ เอามาให้ขอบคุณนะคะ ขนมด้วย มาให้คุณหนูนะคะ คุณยายน่ารักมาก เห็นเด็กๆแล้วก็เอาซื้อป๊อกกี้มาให้ พวกเจ้าเอาให้ก็กินมดเลยพากันกินมดเหรอ เอากินเก่งเก่ง อันกินกินก่อนลูกกินก่อน อันอยู่ข้างล่างขึ้นไม่ได้ก็อยู่นั่นแหละ อยู่ข้างล่างนั่นแหละ แต่เล็บให้พี่ก่อน แต่เล็บให้น้องก่อน <laughs> คอยก็ลงพี่ลงน้องไปแล้วล่ะ ยุหันละลูกยุหันละ เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายตะเล็บให้ไอ้ให้น้องก่อน ย้ายตะเล็บให้น้องก่อนเดี๋ยว ยุหันก่อนลูก ยุหันก่อนยุหันก่อน นี่เห็นว่านี่เล็บเล็บน้องเงานี่ โอ้น้ำลายไง <laughs> ผ่านคลองแล้วจ้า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  สักครู่สักครู่คีคีอย่าขึ้นไหมยายเอาให้ใหม่ยายเอาให้ใหม่ ทำไงเอาเนาะ
จ้า
โอ้ยช่วยๆ
จ้า
โอ้ย
แม่มัน
ไปหายายบีแล้ว ให้ยายบ่เอาขึ้น <laughs> ทางหูดักไป ไม่ไม่ยาย ได้ไหมลูก น้องพลอย น้องพลอยจ๋ามาหายายมาลูกมา ว่ายายบ่เอาเลยไปพุ่นแล้ว
ไป ไปไป ไป
อืม
ไป
อืม
ไปไปไป
บอก จ้า พูดอะไรไม่รู้น้องเพชรกำลังพูดนะคะตอนนี้ โบยมาแล้วมาแล้วมาข้างหลังแล้วมามามา ได้ไหมลูกได้ไหม อืมได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ อืม มามาทางนี้มาทางนี้ลูกมา มาทางนี้เร็วมา นี่มาทางผีมาทางผีแม่นี่หลานยางมาทางแม่ยางอ้อมมาทางนี่แม่ ยางอ้อมมา นี่ยางอ้อมมาทางนี่นี่ นี่ไง
ไหน
เออนี่ไงอึ๊บอืมขึ้นมาเอาขนมให้น้องกินเอาขนมให้พี่ด้วยอ่ะ ขนมให้พี่ด้วยนะ ขนมให้พี่นะขนมให้พี่ ขอบคุณยัง
จ้า
เออ
อืม
เออมัมมัม จ้า
อืม จ้า
จ้
มัมมัม
อืมมามัมให้พี่ด้วยเนาะพี่ขึ้นไม่ได้ให้พี่นั่งตรงนี้นะ พี่นั่งตรงนั้นนะคะ พี่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย พี่เพชรพี่พลอยนั่งอยู่ตรงนี้นั่งเลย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  นั่งเลยพี่พลอยนั่งอยู่ตรงนี้แต่พี่เพชรนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
มัมมัมมัม
อ๋อ แคะดิ แคะดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ มาให้ยายกินด้วย อืมไว้ป้อนยาย อืมอืมอืม อืม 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 ออนไลน์ยาย ขอบคุณ สามพันห้าร้อยสิบแปด ท่านนะคะขอบคุณดาว สองพันหนึ่งร้อยเก้า เย้ เย้ดีใจที่น้อง
มัมมัมมัม
มัมมัมนี่ไงลูก ไง ไงมันหมดแล้วนี่ โอ้นี่เล่นแล้วค่ะ คือถ้ากินอิ่มก็จะเล่นอย่างนี้แหละค่ะ
เก็บ
อืม
มัมมัม
หมดแล้วไงนี่ไงหนูก็กินให้หมดตัว นี่เหมีย นี่เหมีย อืม แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดแทนออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นหายแทนอ โอ้โหโอละนายนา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 ลืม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 หูดสิบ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  เอ้ยได้ยินเสียงเพลงกับว่าได้ลูกพายผู้เจ้าว่าอืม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 บ้านไหนส่งไฟแบบแบบบ้านไหนส่งไฟแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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  เอาอยากจะเต้นนี่วันนี้ อืมอืมน้องพ่ออยากเต้นวันนี้ บ้านไหนส่งไฟแบบแบบบ้านไหนส่งไฟแบบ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 มัน โอ้ หางหมาหางหมาหน่อยนี่ ดิ้ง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  นิ่ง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 
Mama.
น้องมัม น้องมัม ดูใคร โอ้ โอ้มาได้ขวัญเอ้ยขาหลุย ขาหลุยขาหลุย อุ้ยหมดแล้วเหรอเอ๊ขนมหนูไปไหนเนาะ ยายบีเอาขนมหนูไปไว้ไหนเนี่ย ยายบีเอาป๊อกกี้หนูไปไว้ไหนยายบี อืม โอ้แอร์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 เปิดไม่ได้เนี่ยเนี่ย อันนี้ห้ามเลย โอ้ อืม อึ๊บปลาลงไปลงไปเนาะ อ๋อยายให้ยายให้โอเค ยายให้เนาะไป ไปแม่ค่ะ